ดูเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ ซึ่งทางดีป้านะคะก็เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยภาคเหนือ เจรจาธุรกิจดิจิทัลสตาร์ทอัพพร้อมกระตุ้นให้ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล Thailand Connex ในธุรกิจค่ะ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดกิจกรรม Digital Tourism Business ครั้งที่หนึ่งภาคเหนือ ซึ่งดีป้านำร่องขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกลุ่มสตาร์ทอัพในภาคเหนือเข้าร่วมกว่า ห้าสิบสาม ราย พบปะพูดคุยให้คำปรึกษาและเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วประเทศ เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้เกิดการใช้ Thailand Connex รวมถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจ เพิ่มศักยภาพด้านการตลาดให้กับผู้ประกอบการ
โดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็จัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้เกิดการประยุกต์ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล Thailand Connex รวมถึงเทคโนโลยีจากเครือข่ายดิจิทัลสตาร์ทอัพและผู้ให้บริการดิจิทัลแก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วประเทศกว่า ห้าพันหกร้อย ราย ใน ห้า เมืองท่องเที่ยวสำคัญ ห้า ภูมิภาค ซึ่ง Thailand Connex นะครับก็ได้รับการออกแบบให้มีการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่าเป็น Big Data ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลและการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ประมวลผลเพื่อค้นหาเทรนด์ความชอบและความต้องการของนักท่องเที่ยว ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการด้านการออกแบบ การปรับปรุงสินค้าและบริการ และต่อหน่วยงานภาครัฐในการกำหนดนโยบายและแนวทางส่งเสริมที่มีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับการยกระดับให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ตั้งเป้าหมายการให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวหันมาใช้แพลตฟอร์ม Digital Thailand Connex ให้ได้มากถึง หนึ่งแสน ราย ให้ผู้ประกอบการนำไปต่อยอดเพื่อประโยชน์ธุรกิจของตัวเองค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผู้ที่เป็นนักท่อง